สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูนะครับผมว่าในช่วงเดือนนี้แน่นอนละมันเป็นโอกาสที่มีเสน่ห์เพราะดาวพระศุกร์นะครับคือดาวแห่งเรื่องของความรักนะครับร่วมกับดาวอังคารนะครับอันนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดี เรื่องของความรักเนี่ย และการเงินการทองมีโอกาสนะครับที่จะได้โกยทรัพย์โกยสมบัติเท่านั้นยังไม่พอเขาเรียกว่าเรื่องของเสน่ห์ก็มีคนรายล้อมอีกนะครับถ้าเป็นผู้ชายเรียกคาสโนวาถ้าผู้หญิงเรียกคาสโนวีในเดือนนี้มีคนรายล้อมเข้ามามีเสน่ห์โอกาสเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดี ดาวศุกร์นะครับเขาเป็นเจ้าเรือนอริกับลาภะดาวอังคารเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศกับเจ้าเรือนปุตตะพอมันมาทับลัคนาเนี่ยเป็น ดาวที่ดีมันแปลว่ามีเสน่ห์จนทำให้คุณน่ะต้องปวดเศียรเวียนเกล้าเพราะมันมีความเป็นอริคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ชอบคนนั้นก็โอเคไม่รู้จะเลือกคนไหนเขาเรียกทำตัวเองนะครับนี่มันเป็นอริแต่มันร่วมต้องทายแบบนั้นมันร่วมไม่ชั้นไม่เช่นนั้นจะบอกดีหมดเป็นไปไม่ได้มันมีดาวอริต้องดึงอริมันมีดาวอังคารที่เป็นวินาศต้องดึงวินาศเข้ามาร่วมด้วยแต่ผมสรุปให้คุณเข้าใจสั้นๆว่ามันเป็นแบบนี้ ต่อมาคือเรื่องของการเงินการทองดาวเสาร์ยังคงโดดเด่นอยู่ถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีมีดาวพระพุธโคจรเข้ามาร่วมเป็นคู่สมพลเดือนนี้ผมว่าเรื่องการเงินการทองระดมทุนระดมโปรเจกต์หรือทวงเงินเก่าๆผมว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเว้นแต่หลังจากวันที่ยี่สิบสองนะครับกุมภาที่ดาวศุกร์ขยับขึ้นไปเจอเสาร์อันนี้เรื่องการเงินเริ่มมีปัญหาเริ่มติดขัดบ้างในบางโอกาสหรืออาจจะต้องหมุนไม่พอหรืออาจจะต้องเคยเป็นเงินสดต้องปล่อยกู้ปล่อยเช่าต้องยืมมันจะมีเหตุให้คุณโดนจนได้นะครับจนถึงมีนานะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเรื่องของ ดวงชะตาคุณต่อมาเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยผมว่าช่วงนี้เป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่เผลอๆในเดือนนี้เนี่ยมีดาวอาทิตย์โคจรเจอพฤหัสกลับกลายเป็นว่าที่เคยเจอผู้ใหญ่ไม่เอ็นดูไม่รักใคร่รอบนี้กลับสนิทสนมกันเพราะสหัชชะแปลว่า เพื่อนฝูงสหัชชะแปลว่าความสนิทเมื่อมีดาวพฤหัสนะครับโคจรอยู่มีอาทิตย์มาร่วมเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่สนิทเรียกใช้เราเหมือนเป็นเพื่อนหรืออัปเกรดความสนิทขึ้นมาให้เราสนิทสนมขึ้นจากเดิมที่เคยไม่ค่อยเรียกใช้ไม่ค่อยได้พบช่วงนี้เข้าพบ connection เข้าพบปะผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสได้ connection ที่ดีขึ้นนะครับถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ ค่อนข้างจะดีขึ้นเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับสำหรับลัคนาราศีธนูครับ